สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นไกด์ในการ ลงหอลูฟิเนียชั้น 3 นะฮะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็มาดูรายละเอียดของ หอคอยลูฟิเนียชั้น 3 กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่หอฝั่งซ้ายกันก่อนเลยนะฮะ สำหรับหอฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะต้องใช้ตัวละครที่มีคริสตัล สีเหลืองนะครับ 1 ตัว แล้วก็เงื่อนไขของด่านนี้เนี่ย คือให้เรา จับ monster ลอยกลางอากาศนะครับ ถึงจะเพิ่มเลขลูกแก้วได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็มี นี่ โอเคครบ สำหรับด่านนี้เนี่ยใครจะเอาตัวเติมเลือดมาก็ได้นะครับ หรือว่า ถ้าเกิดไม่เอาตัวเติมเลือดมาเนี่ยก็ต้องมี Core Ability ที่สามารถเติมเลือดได้นะครับ เพราะว่าบอสเนี่ย จะมีการโจมตีหมู่ที่ ถ้าเกิดโจมตีแล้วเนี่ยมันจะโจมตีประมาณ 2 ตัวพร้อมกันนะครับ บางทีอาจจะเติมเลือดไม่ทันนะครับ สำหรับด่านนี้เรียกว่าไม่ยากเลยนะครับ ง่ายมากๆ สำหรับใครที่มีเลเล่ม่วงเนี่ย แล้วก็ไม่มี อาวุธ LD เนี่ย ยังสามารถเอาเลเล่มาใช้ที่ด่านนี้ได้นะครับ จากที่ผมคุยกับรุ่นน้อง ที่เขาเคยเล่นด่านนี้นะ แล้วเลเล่ไม่มีอาวุธ LD เนี่ย ก็สามารถพาผ่านได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเรายังไม่มีตัวเนี่ย เราก็อาจจะต้องรอตัวในอนาคตที่มี skill ในการงัดลอยเอามาใช้ที่ด่านนี้แทนนะฮะ สำหรับลูกแก้วเนี่ยจะเริ่มขึ้นมาหลังจากที่เลือดลดต่ำกว่า 80% นะครับ แล้วก็จะ อยู่ตลอดจนจบเกมเลย สำหรับด่านฝั่งซ้ายก็มีประมาณนี้นะครับ เรียกว่าเอาจริงๆเราก็ไม่ยากเลยนะครับ จากที่ผมเล่นมานะ ถ้ายากจริงๆเนี่ย ฝั่งขวานี้ยากกว่านะครับ สำหรับฝั่งขวาเนี่ยบังคับ คริสตัลสีขาว 1 ตัวนะครับ ซึ่งผมก็ใช้ โพรอมนะฮะ เพราะว่าโพรอมเป็นตู้ของอีเวนต์ตอนนี้พอดีนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง สำหรับด่านนี้นะครับจะค่อนข้างยากช่วงแรกๆนะครับ เงื่อนไขของลูกแก้วฝั่งขวาเนี่ยก็คือเราจะต้องให้ monster โจมตี HP damage ใส่ฝั่งเรานะครับลูกแก้วถึงจะเพิ่มนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยเรายังไม่ต้องกดพวก skill Call Ability นะครับเพราะว่า mechanic ของบอสช่วงแรกเนี่ย turn แรกของบอสจะโจมตี Brave Damage นะครับ และ turn ที่2เนี่ยบอสถึงจะโจมตี เลือด แล้วก็ turn ถัดไปก็จะเป็นBrave Damage turn ถัดไปก็จะเป็นตีเลือดสลับกันแบบนี้ไปช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เลือดลดต่ำกว่า 80% แล้วเนี่ยบอสจะเริ่มมีการตีเลือดหมู่อะไรพวกนี้นะฮะ ช่วงนั้นเนี่ยถึงจะเป็นช่วงที่เรากด Call Ability ง่ายๆ เพราะว่าลูกแก้วเนี่ยจะ เพิ่มขึ้นเยอะกว่าช่วงแรกๆนะครับสำหรับช่วงแรกๆเนี่ย ถ้าเรากด Call Ability ก่อนทั้ง3ตัวเนี่ย turn มันจะไม่ทันนะฮะลูกแก้วจะแตกก่อน ถ้าเกิดได้ดูคลิป ลงหอคอยฝั่งขวาของผมเนี่ยจะเห็นเลยว่าช่วงแรกผมไม่กด Call Ability เลยนะครับ เพราะผมรู้อยู่แล้วว่า ถ้าเกิดเรากดก่อนเนี่ยลูกแก้วมันไม่ทันยังไงก็แตกแน่นอนนะฮะ สำหรับด่านฝั่งขวาเนี่ยเอา2ตัวเนี่ยเอาใครมาก็ได้นะครับแต่ว่าจะต้องมีตัวหนึ่งเนี่ยที่ สามารถเติมเลือดได้นะครับ แล้วก็ เรียกว่า นอกจากเติมเลือดได้แล้วเนี่ยถ้ามีตัวไหนที่สามารถลด HP damage ของตัวบอสได้เนี่ย ก็จะดีมากเลยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยบอสโจมตีแรงเกินแล้วทำให้เราตายได้ประมาณอย่างนั้นนะฮะ ช่วงแรกๆเนี่ยผมจะพยายามให้ตัวบอสเนี่ยได้ turn ให้ได้ turn ถี่ๆไว้ก่อนนะครับ จะได้เลี้ยงลูกแก้วไว้นะครับ บางช่วงเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ดัน turn บอสไปข้างหลังเสมอนะฮะ ให้ turn บอสสลับกันหน้าหลังแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็รีบโจมตีทำให้เลือดมันเนี่ยลดต่ำกว่า 80% นะฮะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ตี HP เราถี่ๆนะครับทำให้ลูกแก้วเนี่ย มัน ไม่แตกง่าย เห็นไหมครับว่ามันจะโจมตีสลับกันนะครับ wave damage แล้วก็โจมตี HP damage อย่างที่ผมบอก ช่วงแรกเนี่ยใส่ได้ใส่ไปเลยนะครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับหอชั้น 3 ฝั่งขวาเนี่ยผมแนะนำให้เอา passive เพิ่มเปอร์เซ็นต์หลบหลีกของลามูออกนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้โดนบอสโจมตีเลือด เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ passive หลบในฝั่งขวาเนี่ยบางจังหวะเราหลบได้เนี่ยเลขลูกแก้วมันจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าบอสโจมตีเลือดแล้วมัน miss นะฮะ อันนี้คือข้อสำคัญเลยนะฮะ เห็นไหมครับว่าบอส A เนี่ยเริ่มมีการโจมตีอแล้วนะฮะ หลังจากที่บอสตีอแล้วเนี่ยลูกแก้วก็จะเต็ม17เลยนะครับแบบนี้นะครับหลังจากตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถกด Call Ability ได้เลยนะครับเพราะว่า turn ต่อไปเนี่ยบอสก็ตีออีกเหมือนกัน เนี่ยก็ประมาณอย่างนี้นะครับสำหรับหอฝั่งขวานะครับ ตอนที่ผมเล่น ตอนที่หออัพมา ใหม่ๆเนี่ย ผมไม่ได้ถอด passive ลามูออกนะครับ แล้วประเด็นคือ 10% เนี่ยหลบได้เยอะมากทำให้ลูกแก้วเนี่ยแตกเลยนะฮะเพราะว่าบอสมันโจมตีตัวละครไม่โดนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูหอฝั่งกลางกันนะฮะ สำหรับฝั่งกลางเนี่ยจะมี2 wave นะครับโดยที่ wave แรกเนี่ยจะไม่มีเงื่อนไขลูกแก้วนะครับ ส่วน wave สุดท้าย wave ที่2เนี่ย สำหรับบอสตัวนี้เนี่ย ดูดธาตุน้ำนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครที่มีการโจมตีธาตุน้ำไม่ต้องเอามานะครับใช้ไม่ได้ แล้วก็ ลูกแก้วเนี่ยจะเริ่มมาหลังจากที่ เลือดบอสลดต่ำกว่า 80% นะครับแล้วก็อยู่ยันจบเกมเลยนะครับสำหรับเงื่อนไข ในการเพิ่มเลขลูกแก้วเนี่ยก็คือ ใช้เอฟเฟกต์ของ buff HP Regen นะครับ ตรงนี้นะฮะ สำหรับบอสงูเนี่ย mechanic ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เล่นตามหน้างานได้เลยง่ายๆนะครับ จะมายากจริงๆก็ wave แรกอันนี้นะครับ อันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเอาตัวเลเล่มาก่อนนะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งนะครับที่บอสจะเข้า mechanic ตัวเองนะครับทำให้เราโจมตีมัน wave damage เข้า1และเราจะต้อง โจมตี damage ให้ได้แสน up 100,000 up นะฮะ100,000ขึ้นไป สำหรับชั้นกลางเนี่ยผมคิดว่า มี sup 1ตัวแล้วก็มีเลเล่ตัวหนึ่งเนี่ยและอีกตัวหนึ่งเป็นตัว damage เนี่ย ด่านนี้จะผ่านง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับชั้นกลาง ตอนที่ผมเล่นเนี่ย หลังจากที่บอสเข้า mechanic ตัวเองแล้วเนี่ย เราสังเกตตรงด้านบนนะครับมันจะมีตัวเลข 100,000 อยู่นะครับ ผมก็ใช้วิธีแก้ด้วยการให้เลเล่เนี่ย พาบอสบินนะครับแล้วก็ทำ damage ให้เกิน 100,000 ในจังหวะที่บินนะฮะ ก็เรียกได้ว่ามันก็ง่ายกว่าง่ายดีนะครับ จากที่ผมดูในกลุ่มเนี่ยก็ หอชั้น3ก็ ผ่านกันง่ายๆค่อนข้างเยอะนะครับยกเว้นผู้เล่นใหม่ที่ตัวละครน้อยนะครับที่จะ ผ่านลำบากแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นผู้เล่นกลางๆหรือผู้เล่นเก่าๆเนี่ยก็จะ ง่ายนะฮะเพราะว่าตัวละครเยอะอยู่แล้ว สำหรับคนที่ตัวละครยังน้อยอยู่เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับแล้วก็ สามารถดองด่านไว้ก่อนได้นะครับแล้วก็หลังจากที่เรามีตัวเยอะแล้วเนี่ยเราก็ค่อยกลับมาเก็บด่านหอคอยก็ได้นะครับ นี่นะก็ ให้เลเล่จับบินก็ทำ damage กลางอากาศอย่างนี้นะง่ายดีนะฮะ damage เกิน 100,000 แน่นอน ผมจำไม่ได้ว่าบอสจะเข้า mechanic ช่วงเลือดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าตอนเล่นผมก็ไม่ได้จำด้วย นี่ผมพยายามโจมตีบอสแค่ตัวเดียวให้เลือดลดไปต่ำๆเลยนะฮะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าบอสบี <laughs> เลือดกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะเข้า mechanic ที่ผมบอกนะครับ ผมว่าน่าจะ 49% หรือเปล่า นี่นะครับ 49% จริงๆด้วยนะฮะ เมื่อกี้จะมีตัวเลข 100,000 บอกข้างบนอยู่นะครับ เห็นไหมครับว่าเข้า1ฮะ เราก็ต้องทำ damage ไป นี่นะครับ มันก็จะบอกเมื่อกี้นะครับว่าหลุดจาก mechanic ไปแล้วนะฮะ ซึ่ง บอสทั้ง2ตัวเนี่ยก็จะเข้า mechanic แบบเมื่อกี้เนี่ยหลังจากที่เลือดต่ำเลือด 49% นะครับทั้ง2ตัวเลยนะฮะ wave แรกก็จะยากกว่า wave 2นิดหน่อยนะครับจากที่ผมเล่นมานะครับ wave 2คือกินขนมมาก สำหรับไกด์ของหอคอยลูฟิเนียชั้น3อ่ะก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ เรียกได้ว่า mechanic มันไม่ซับซ้อนเลยนะครับ เพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยยังบอกว่า ชั้น2ยังยากกว่าชั้น3อีกนะครับ ก็ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่ามันง่ายจริง มันง่ายง่ายในสำหรับคนที่มีตัวละครครบ แล้วก็มี Core Ability ดีๆใช้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังมีตัวละครน้อยอยู่เนี่ย มันก็จะยากสำหรับคนที่มีตัวละครน้อยนะครับ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ย ถ้าเกิด ผู้เล่นใหม่เนี่ย กดตู้กาชาในช่วงก่อนที่หอคอยจะเข้าเนี่ยสัก 1 เดือนเนี่ย ส่วนมากแล้วอ่ะตัวละคร ก่อนที่หอคอยจะมาเนี่ย ก็จะเอาตัวละครตู้จากตรงนั้นเนี่ยมาใช้งานในหอคอย ของเดือนนั้นนะฮะ โดยส่วนมากที่ผมเห็นนะครับ อย่างคุราซาเมะอย่างเงี้ยจากตัวละครที่แบบ ตก เรียกว่าตกยุคไปแล้วก็ได้นะครับ ก็ยังสามารถเอามาใช้ในหอคอยลูฟิเนีย ห้ามใช้ตัวซ้ำชั้น 3 ได้ เพราะว่าตัวคุราซาเมะเนี่ย เป็นตัวที่มาในเดือนของหอคอยพอดีนะครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาของผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะมีแค่ เราจะต้องกดตู้กาชาในช่วงของเดือนที่มาที่หอคอยมานะครับ เพราะว่า mechanic ต่างๆกับการเพิ่มลูกแก้วเนี่ยมันค่อนข้างจะอยู่ เงื่อนไขมันจะอยู่ในช่วงของตู้กาชาเดือนนั้นๆนะครับ ก็มาประมาณมีประมาณนี้นะครับ สำหรับไกด์ในการลงหอคอยลูฟิเนียชั้น 3 เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่สงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปไกด์ลงหอคอยลูฟิเนียชั้น 3 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ